รัฐบาลใหม่เริ่มแล้ว จากการจัดการของคนสัญชาติมอนตาริโก ซึ่งเป็นคนต่างชาติและเชื้อชาติไทย เราไปตามดูกันครับว่ามันจะเดินหน้า ไปสู่อะไรที่จะเกิดขึ้น เห็นแกนนำในพรรคเพื่อไทยบอกว่า คุยโอ้อวดคุยโอ้อวดคุยโม้อวดว่าตั้งรัฐบาลพิเศษ เพื่อจะฝ่าด่านวิกฤตชาติ คุณภูมิธรรมแบะท่าร่วมได้หมดถ้าสดชื่น ยึดวาระประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก <laughs> ยึดวาระประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก แบะท่าร่วมได้หมดทุกพรรคร่วมได้หมดถ้าสดชื่น นี่คือรัฐบาลสูตรซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์ สูตรสองหรือเปล่า มันจึงกลายมาเป็นรักข้ามคลอง หรือว่ารัก ข้ามขั้ว นี่เป็นเรื่องน่าคิด ในพรรคเพื่อไทยเองก็อึดอัด หลายคนบอกนอนไม่หลับ หลายคนออกไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมราษฎรโดนด่าขลึมเลยครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เขาไม่ได้เลือกมาเพื่อให้สนับสนุนเอาลุงมาร่วมรัฐบาล แล้วจะไล่ลุงไปทำไม ไล่ลุงไปทำไมเสียเวลาไล่ลุงมีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราตอนนี้ยังไม่มีครับ ยังไม่มีลุง นั่นก็คือรับลวงพรางไง คุณภูมิธรรมแบะท่าร่วมได้หมดถ้าสดชื่นไง ฉะนั้นเมื่อร่วมได้หมดถ้าสดชื่นก็ต้องเหมาไปว่าอย่างน้อยก็ต้องมีพรรคพลังประชารัฐอย่างน้อยก็ต้องมีพรรค รวมไทยสร้างชาติ คุณธรรมนัส จะเอาสสเข้าไป23 24 25 คน เสร็จแล้วกลับมาลุงป้อมบอกไม่ได้ไปเขาต้องไปทั้งพรรค แล้วไปทั้งพรรคก็คืออะไรก็คือลุงเข้าไปด้วย แล้วใครล่ะครับประกาศบนเวทีเลือกตั้งบอกว่า มีลุงไม่มีเราถ้าเอาพรรค พลังประชารัฐเข้าไปร่วมถ้ามีลุงป้อมเข้าไปผมลาออก จำได้ไหมใคร ใคร ใคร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 เขานั้นแล้วเขาจะลาออกหรือเปล่า คุณวิโรจน์บอกว่าพรรคก้าวไกลบอกว่า ร่วมกับคนหน้าด้านก็ต้องหน้าด้านกว่า ฉะนั้น ความหน้าด้านในวงการเมืองตอนนี้ มันกลายเป็นศัพท์ยอดฮิต ผมไม่อยากไปขัดขวางใครเพราะว่า บ้านเมืองต้องการรัฐบาลผมรู้แต่ถ้าเอาคนที่ไร้สัตยธรรม ไร้สัตยธรรม นะไร้คนที่ไร้ สัจธรรม นะ และคนที่ไม่มีธรรมาภิบาลคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่มีจริยธรรมเข้าไปเป็นรัฐบาลไปบริหารประเทศคุมเงินเป็นล้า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 นเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ในอดีตมันบอกมาว่าพรรคไหนเข้ามาเป็นรัฐบาลทุกครั้งติดคุกทุกครั้งหัวหน้าพรรคหนี นี่ ผมไม่อยากขัดขวางครับ แต่สิ่งที่มันเกิดมาวันนี้มันคืออะไรต้องให้คนต่างประเทศคนมอนตาริโกเข้ามาตั้งรัฐบาล นะแล้วบอกว่ามีคดีอยู่จะเข้ามาวันที่10เสร็จแล้วว่าไง บอกหมอนัด นะแล้วตามไปดูหมอนัดหรือเปล่า โพสต์มาจากไหนโพสต์มาจากพนมเปญวันที่5วันที่5ไปกระดีกระดาอยู่สแลนแตนไปอยู่ประเทศกัมพูชา ไปหาหมอใช่ไหมไปครับ ผมไม่ได้ว่าเขาไม่ไปหาหมอเขาไปแต่ไปหาหมอดู ไปวางฤกษ์วางยามได้ที พอได้ทีได้ทางวันนี้เขาก็แถลงข่าวออกมานะแล้วเราดูสิครับว่ามันรวมกันเนี่ย ได้เท่าไหร่ นะรวมกันได้เท่าไหร่ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นใน15วัน พรรคเพื่อไทยจะพรรครวมใจไทยจะโดนยุบไหมเพื่อไทยกำลังเดินคิวเข้าคิวไหมนี่ตามดูกันต่อไปว่า งานนี้จะจบแบบไหน จะจบแบบไหนเดี๋ยวจะเอาเรื่องลึกๆมาเล่าให้ฟังกัน